ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผู้กำกับสภ.บางบัวทองฮะถ้าท่านชมรายการอยู่หรือว่าลูกน้องของท่านชมรายการอยู่นะครับรบกวนช่วยฟังข่าวนี้นิดนึงเป็นสองแม่ลูกนะครับเขามาบอกว่าลูกเนี่ยยกพวกมารุมทำร้ายแล้วเขาบอกไปแจ้งตำรวจเลยไม่กลัวหรอกเพราะเราเป็นคนสนิทของผู้กำกับสภ.บางบัวทอง
อ้าว
พูดอย่างนี้ฮะ
นี่ไง เลยอยากให้ท่านได้ฟังนะอืม
อ้าวร้อนไปเลยฮะนี่คุณผู้ชมไปดูภาพกล้องวงจรปิดนี่ ยกพวกกันมาตีอย่างเงี้ยฮะมีทั้งกระโดดถีบทั้งเอาเก้าอี้ฟาดนี่นะครับคุณผู้ชมครับวงจรปิดจับภาพหญิงเสื้อดำและแม่พร้อมญาตินะยืนโต้เถียงกับกลุ่มชายหญิงโดยกลุ่มดังกล่าวเนี่ยถือเก้าอี้มาเป็นอาวุธด้วย จากนั้นฝ่ายหญิงเสื้อดำก็หยิบเก้าอี้มาป้องกันตัวด้วยเช่นกันก่อนจะมีการฟาดกันไปฟาดกันมาจังหวะนั้นหญิงเสื้อดำล้มลง จึงถูกอีกฝ่ายรุมทำร้ายทั้งกระชากผมชกหน้า ญาติของหญิงเสื้อดำพยายามเข้าไปช่วยนะครับแต่อีกฝ่ายเนี่ยยังไม่หยุดทำร้ายครับคุณผู้ชมตามภาพนี้เลยฮะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะครับจุดนี้แหละฮะคุณผู้ชมที่มันเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับไปพูดคุยกับหญิงที่ถูกทำร้าย คนนี้สามสิบสองปีนะฮะชื่อว่าคุณวาสนาพันธ์ เขาชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็เล่าเลยเหตุการณ์ในคลิปที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ตนและแม่ได้ถูกชายหญิงอ่ะทั้งหมด ชายหกคนหญิงสองคนเข้ามารุมทำร้าย
โอ้โฮ
สาเหตุเกิดขึ้นนะเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ย ชายสองคนในกลุ่มดังกล่าวนะครับได้มายืมเงินแม่ของตนคนละ ห้าพัน บาทรวมกันแล้วก็คือ
อืม
หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหม
สองคน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
อ่า โดยบอกกับตนว่าให้หักเงินเป็นค่าดอกที่ยืมไปเลยหักไปเลยคนละหกร้อยบาท แล้วก็จะโอนเงินคืน นะฮะให้เป็นรายวัน
อืม
ซึ่งหักหกร้อยบาทเท่ากับว่าเขาได้เงินไป สี่พันสี่ร้อยก็คือหักดอกไปก่อน
อาคนหนึ่ง ค่ะ
ได้คนละ สี่พันสี่ร้อย ไป ตกลงกันว่าจะผ่อนให้นะคืนวันละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองคนก็ตกลงไม่มีปัญหาอะไร
อืม
วันแรกๆเนี่ยก็ส่งเงินตรงต่อเวลาดีแหละแต่หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มส่งบ้างไม่ส่งบ้างพอตนเองไปทวงถามทั้งคู่ก็บอกว่าขอผ่อนเป็นอาทิตย์ละห้าร้อยได้ไหม
เออ
ตนเองก็ไม่ติดขัดนะอ่าโอเคโอเคอาจจะขัดสนยอมยอมยอม
อืม
แต่ชายทั้งสองก็ไม่ยอมส่งอีกและพูดกับตนว่า เออไม่มีเงินอ่ะ เคยไปยืมเงินจากคนอื่นมาก็ไม่ส่งเหมือนกันอ่ะมีปัญหาอะไรไหม
อ้าว แบบนี้เลย พูดง่าย
เออ
ๆ แบบนี้เลย
ใช่ฮะ
อ้าว คุณผู้ชม ลูกหนี้บอกแบบนี้ เจ้าหนี้บอกว่าเอายังไงอะ ยืมไปแล้ว ก็พยายามทวงเงินตลอดนะคะ จนทั้งคู่ส่งข้อความทางไลน์มาด่าแม่ของตนนะ เธอบอกแบบนั้น กระทั่งเช้าวันเกิดเหตุ ตัวเธอกับแม่เดินไปถามชายดังกล่าว บอกไลน์มาด่ากันทำไม ชายคนนั้นผลักแม่ตนจนล้ม ด้วยความที่เธอโมโหนะ ที่เขาทำร้ายแม่ก็เลยวิ่งกลับมาที่บ้าน หยิบมีดออกไปเพื่อป้องกันตัว
นี่
หลังจากนั้นค่ะ
อืม
ชายคนนั้นเนี่ยโทรศัพท์เรียกพวกมาช่วย พอทั้งหมดมาถึงก็เข้ามารุมทำร้าย ทั้งแม่ทั้งลูกสาว โดนชกต่อยจนล้มใช้เท้ากระทืบซ้ำ หลังจากนั้นชายที่ก่อเหตุเนี่ยเขายังอ้าง บอกว่าเขาเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับการสภ.บางบัวทอง
นั่นนะผู้กำกับฮะผู้กำกับชี้แจงหน่อยฮะว่าใช้ลูกใช่ลูกน้องท่านหรือเปล่า
นั่นนะสิคะ
อืม
ท้าเลยนะบอกเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทเนี่ยไปเลยไปแจ้งความได้เลยไม่กลัวอยู่แล้วฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ก็มาถือเก้าองเก้าอี้อาวงอาวุธมีครบมือเลยนะคะพี่ตอนนั้นอ่ะมีอาวงอาวุธครบมือเลยแล้วหนูอยู่สองคนกับแม่ แฟนหนูก็เข้าไม่ได้เพราะว่ามีผู้ชายสามคนอ่ะกันอยู่กันอยู่รอบนอกคือไม่ได้อยู่ในรอบในที่แบบพวกนั้นก็กันอยู่พอกันอยู่เสร็จปุ๊บเข้าไม่ได้อยู่ดีๆก็มีเขาก็ปาเก้าอี้มาหนูก็เลยปาเก้าอี้กลับไปใช่ไหมคะเอาง่ายๆตรงๆเลยหนูก็ปาเก้าอี้กลับไปเสร็จทีนี้ เขาก็ฟึบมาที่ตัวหนูเลยแล้วก็ลากหนูลงเลย
ลุมเลย
ปึ๊บลากหนูลงแล้วเสร็จ
นั่นลุมในคลิปเลย
เข้ามาในเข้าตรงป่าใช่ไหมดึงมาดึงลากมาเรื่อยๆใช่แล้วก็ลากออกมาที่ถนนก็คือทุกคนก็ลุมหนูอ่ะคือหนูทำอะไรไม่ได้ตอนนั้น
ลากออกถนนน่ะ กี่คนที่ลุมเรา
โอ้
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยค่ะที่ในคลิปเลยเนี่ยทั้งหมดในคลิปเลยคือแบบ
ลุมกระทืบเรานะทั้งหมดเลยในคลิปนะทั้งหมด
ลุมลุมทั้งหมดเลย
ทั้งชกทั้งเตะทั้งต่อยทั้งตบ
ใช่ทุกอย่าง
ทั้งหมด
ตอนนั้นคือหนูต่อสู้ไม่ได้แล้วไม่มีแรงไม่รู้ว่าใครด้วยซ้ำไม่รู้ว่าตัวเองจะรอดเลยหรือเปล่า
อืม
อ่ะถึงแม้อีกฝั่งบอกว่าสนิทนะฮะเป็นคนสนิทของผู้กำกับสภ.บางบัวทองนะครับแต่ผู้เสียหายก็เข้าไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทองแล้ว ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับครอบครัวก็เลยนำเรื่องราวมาร้องเรียนกับสื่ออยากได้รับความเป็นธรรมในคดีนะฮะเพราะคนก่อเหตุเนี่ยที่บอกแหละเขาอ้างว่าเป็นคนสนิทใช่ไหมครับของผู้กำกับนะครับคราวนี้เราฟังความก็ต้องฟังสองข้าง
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามทางคู่กรณีที่เป็นฝ่ายชายหกคนหญิงสองคนที่เข้ามารุมทำร้ายร่างกายสองแม่ลูกตามกล้องวงจรปิดนี่นะครับหนึ่งในนั้นคือนายรัฐพลอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้แหละครับเขาร่ำไห้เลยนะ บอกว่าพวกตนน่ะเป็นคนหาเช้ากินค่ำ รับว่าไปยืมเงินอีกฝ่ายจริงนะ แล้วก็ยังไม่ได้คืนจริง เพราะอะไรเพราะยังไม่มีเงินไง ไม่มีเงินคืน ส่วนเหตุผลและสาเหตุที่ไปรุมทำร้ายเนี่ยก็เพราะอีกฝ่ายเนี่ยเอามีดออกมา แล้วไปฟันแขนน้องเขาอ่ะจนเอ็นขาด
อืม
ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบางบัวทองซึ่งตนเองก็เข้าแจ้งความอีกฝ่ายแล้วเช่นกันฟังเสียงหน่อยครับ
ไปพูดกับคนนู้นว่า บ้านผมไปหาเรื่องก่อน
ไปหาว่าผมไปลุมอะไรประมาณนี้พี่
ให้ทุกคนดูคลิปก่อนครับ ผมออกไปเพื่อไปดูน้องครับ
หลังจากนั้นน้องชายคนที่จะโดนฟันนะครับ วิ่งมาตามตะโกนในบ้านเต้ย พวกพี่อู๋เขามาหาเรื่อง ผมกับพี่ชายเลยลุกจากที่นอนก็เลยวิ่งออกไปตามภาพ แต่ผมไม่ได้ถืออะไรไป ผู้หญิงเสื้อดำแฟนคนชื่ออู๋ไปหยิบมีดมาผมเห็นครับ หยิบมีดมาจากในในร้านออกมาปุ๊บเจ้าต้าเดินออกไปเลย คนที่โดนฟันเป็นน้องผมชื่อเจ้าต้า ออกไปปุ๊บก็โดนฟันตรงแขนตรงนี้ครับ เอ็นขาดครับตามในภาพเลย ที่ผมป้องกันตัวเพราะอะไร เขาพกมีดมาก่อน ผมออกไปไม่ได้ถืออะไรกันเลยครับ
อ่ะนี่ก็ฟังความสองข้างนะครับแน่นอนทั้งสองฝั่งก็แจ้งความซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องเรียกมาสอบ
อืม
ส่วนผู้กำกับเองนะฮะท่านก็ลงมาดูนิดนึงนะฮะว่าเขาอ้างว่าอย่างนี้นะฮะว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไง
อืม สนิทหรือเปล่า
อ่าก็เคลียร์เอาไปตามกฎหมายเลยตามพยานหลักฐานต่างๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะติดตามเคสนี้กันต่อนะครับคุณผู้ชม
ถูกต้อง ค่ะ อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ